ตำไทยตำลาวหอยหูสุดของยายดวงโอ้ยแซ่บอีหลี
คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างแอนนี่
สนุกมากเลยค่ะ คนนี่เต็มผับเลยนะคะ แทบไม่มีที่ยืนเลยค่ะ
แล้วคุณดาล่ะ
พี่ดามาส่งแล้วก็กลับบ้านไปแล้วล่ะค่ะ บอกว่าเหนื่อยอยากนอนแล้ว
แล้วแอนนี่ล่ะเหนื่อยไหม
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยอะไรกันลูก แม่นะเห็นนั่งหลับคอพับคออ่อนอยู่ในรถอ่ะ
ใช่ แอนนี่ทำงานตลอด ไม่มีเวลาพักไม่ได้หยุดเลย
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะคุยกับคุณดานะครับให้รับงานน้อยลง แอนนี่จะได้มีเวลาพักผ่อน
การพักผ่อนที่ดีที่สุดของแอนนี่อะค่ะ ก็คือ การได้ฟังเพลงค่ะ
เออนี่พี่ก็กำลังแต่งเพลงใหม่อยู่ แอนนี่อยากฟังไหม
แอนนี่ขอจองที่นั่งแถวหน้าเลยนะคะ
ถ้างั้นเดี๋ยวแม่กับแดด ขึ้นไปพักข้างบนก่อนก็แล้วกันนะลูกนะ
อืม
คุณปะ
อืมนั่งนะผมอยากฟังด้วย
อุ้ยฉันง่วงแล้วปะ
คำรักที่เธอได้ฝากไว้ ไม่เคยเลือนหายจากใจฉัน อีกความเข้าใจที่เก็บไว้วันตามวัน ให้รักเรานั้นไม่จางไป ความรักของฉันมันเสมอ รอคอยเพียงเธอ ด้วยใจกาย ไม่เคยมืดมนด้วยเหตุผลประการใด เพราะฉัน มั่นใจในเธอ
เออ ผมเพิ่งแต่งได้แค่นี้นะครับ
ฟังแค่นี้ยังซึ้งเลยค่ะ ชื่อเพลงชื่อว่าอะไรเหรอคะ
ชื่อเพลงว่า มั่นใจในเธอ เพลงนี้พี่แต่งให้แอนนี่นะ
ปลื้มจังเลยค่ะพี่อาร์ตแต่งเพลงให้ด้วย ขอบคุณนะคะ ที่มั่นใจในตัวแอนนี่
พี่ก็ขอบคุณแอนนี่มากนะ ที่มั่นใจในตัวพี่
บัคกะบูอินเตอร์